<laughs> อะไร ไม่เอาไม่ทำแม่ลูก หมั่นเขี้ยวอะไรวะ ตบเลย หยุด จะโดน ช้า เดี๋ยวตี เป็นไร หื เป็นไร เป็นไร มันเขี้ยวอะไร มันเขี้ยวอะไร ฮะ กางเกงขายาวไม่ได้เลย อยู่นั่นแหละไม่ต้องมาใกล้เลย ห้ามทำแม่นะ ใส่กางเกงขายาวแล้วมันทำไมมันหมั่นไส้หรือมันยังไง ฮะ มันหมั่นไส้เหรอ หรือว่าน้ำชาเป็นแมวเป้า แมวเป้าหรือเปล่า หยุดหยุดไม่เอาไม่ทำ เออ นั่นแหละหัดทำตัวน่ารักน่ารักลูก ไหนน่ารักกว่านี้สิ ทำไง เอาน่ารักกว่านี้ทำไง ฮะ เออ น่ารักกว่านี้ทำยังไงนะ น่ารักกว่านี้ เออ ห้ามงับนะ ต้องดึงขากางเกงขึ้น <laughs> ดึงงับ <laughs> มันหมั่นเขี้ยวหรืออะไร ไหนหันหน้ามาดิ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ <laughs> หยุด หยุด ไม่เอา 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 ไม่ทำกางเกง กัดกางเกงขาดแล้วแม่จะใส่อะไรเรา ทำไมขนปุยจัง <coughs> ทำไมขนเยอะจัง จับโกนขนให้หมดเลย จะได้ไม่ร้อนเอาไหม ดูหาง ร้อนไหม ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ น้ำชาแมวเป้า แมวเป้า นอนอยู่งั้นแหละ ไม่ได้ทำอะไร เหยียดขา ไม่ปวดขา ไม่ได้เหยียดขา ไม่ได้ทำอะไรน้ำชานะ เข้าใจผิดเปล่า อ้าย <laughs> ไม่เอา พี่ชา <laughs> โอ้โห ท่าอะไรวะเนี่ย ท่าอะไรวะเนี่ย อุ้ยมึงเท่จัง มันน่ารักจังเลย มันโชว์คิ้วจังเลยเนี่ย มันโชว์คิ้วจังเลย ยังเลย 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 เออ ไม่ทำแม่นะ ดู สะอาดสะอ้านจังเลย ไหนจมูกชมพูเจียว เออ จมูกชมพูจังเลยนะเนี่ย จังเลย อย่าทำแม่นะครับ แม่เล่นด้วยเฉยๆนะ เด็กทำแม่เนี่ย เขาบอกว่าเป็น เป็น เป็นเปรตนะ รู้จักเปรตไหม เปรตที่เถียงพ่อเถียงแม่เนี่ย ตีพ่อตีแม่เนี่ย จะเป็นเปรตกันทั้งนั้นแหละลูก นะ ยังจะทำอีก สงสัยจะอยากเป็นเปรต สงสัยจะอยากเป็นเปรต เดี๋ยวฟ้องพี่ๆ น้ำชาดื้อ น้ำชาทำแม่เนี่ย ไปละ ไม่ไปกินข้าวดีกว่า ไม่ไปกินข้าวดีกว่า โอ้ย อะไรเนี่ย เล็บยาวขึ้นมาแล้วใช่ไหม ตัดเล็บแล้วนะ ตัดเล็บแล้วนะ ไปละกินข้าวก่อน